ความรักที่เคยสวยงามอาจจางหายไป เมื่อมีเพียงฝ่ายเดียวที่พยายาม และกลายเป็นความเคยชินที่ไร้หัวใจ ขอเชิญชมนิยายเรื่อง นี่หรือคือรัก โดยกรวรรณ
เสียงแปรงสีฟันกับเสียงกาน้ำเดือดดังเข้าใส่กันในเช้าวันหยุด สสิยืนอยู่ในห้องครัว กวาดตามองบนโต๊ะกินข้าวที่ยังเต็มไปด้วยถ้วยชามตั้งแต่เมื่อคืน ราเมศนอนคว่ำหน้าอยู่บนโซฟา มือยังคงจับโทรศัพท์ไม่ยอมปล่อย คลิปเสียงจาก YouTube ดังลอดออกมาเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่เธอคุ้นเคย แต่ไม่อบอุ่นอีกต่อไป พี่คะ จะกินข้าวต้มเลยไหม เธอถามทั้งที่รู้ว่าเขาน่าจะไม่ตอบในทันที สสิตักข้าวต้มใส่ถ้วยให้เอง วางไว้ แล้วก็หันกลับมาทำอย่างอื่นใด ชีวิตเธอช่วงหลังมานี้มันวนซ้ำแบบนี้ทุกวัน แบบนะ เดี๋ยวกิน เขาวางโทรศัพท์ลงเสี้ยววินาที แล้วก็หยิบขึ้นใหม่ แต่สสิไม่ได้โทษอะไร เธอแค่เริ่มเหนื่อยกับการเป็นฝ่ายเดียวที่เห็น เธอกวาดของรกๆบนโต๊ะ ล้างจาน จัดผ้าซัก คิดแต่ในใจว่าทำไมทุกอย่างถึงต้องเป็นเธอ
เหตุการณ์วันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับราเมศแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำหรับสสิ เธอปวดหัวทั้งคืน นอนไม่หลับ ร้องขอให้เขาออกไปซื้อยา แต่เขาตอบว่า แล้วเมื่อเช้าไม่ไปซื้อล่ะ ก็เอาไว้พรุ่งนี้นะ วันนี้ฝนตก แล้วก็กลับไปเล่นเกมเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ เช้าวันต่อมาสสิเดินเข้าออฟฟิศหน้าซีด ร่างกายล้า แต่เขาหลับต่อจนสาย ทั้งที่รู้ว่าเธอเจ็บปวด กลางวันวันนั้นเอง เธอได้รับยาเม็ดหนึ่งพร้อมกระป๋องน้ำ กินอะไรก่อนหรือยังครับ เสียงของทาราเพื่อนร่วมงานใหม่ที่เธอแทบไม่เคยคุยด้วยมาก่อน เขายื่นยาให้เธอด้วยความห่วงใยเรียบง่าย แต่สสิรู้สึกเหมือนโลกหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ขอบคุณนะ เธอยิ้มไม่ได้คิดอะไร เธอมีแฟนแล้ว มีคนที่ควรจะใส่ใจ แต่คำถามก็ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ ทำไมยานี้ไม่ได้มาจากคนที่ควรจะอยู่ข้างฉัน
สสิกลับบ้านช่วงเย็น ราเมศยังนั่งอยู่ที่เดิม กินขนมขบเคี้ยว ดื่มน้ำอัดลม เธอพยายามฝืนยิ้ม แต่ในใจมันแปลกไปแล้ว พี่ไปซื้อยาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เธอลองขออีกครั้ง แม้จะรู้ว่ามันช้าเกินไปแล้ว เขาหันมาสบตา แล้วตอบสั้นๆ หายแล้วไม่ใช่หรอ ไม่มีคำตอบ เธอเดินเข้าห้องน้ำเงียบๆ ปิดประตูดังขึ้นนิดหนึ่ง แล้วเอนหลังพิงกำแพง น้ำตาที่อั้นมานานค่อยๆไหลลงมา เธอไม่โกรธ ไม่ทะเลาะ ไม่โวยวาย แต่การเงียบครั้งนี้คือเสียงร่ำลาของหัวใจ
ช่วงพักกลางวัน ทาราเดินมาด้วยรอยยิ้ม วันนี้อยากกินอะไร เดี๋ยวผมพาไป เขาวางมือจับปากกา แววตาอ่อนโยน ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกินแล้ว เธอปฏิเสธด้วยรอยยิ้ม แต่ทารากลับตอบว่า งั้นน้ำผลไม้ก็ได้ครับ วันนี้ดูแล้วคุณไม่มีแรง เธอหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะเขาพูดตลก แต่เพราะมันเป็นประโยคธรรมดาที่เธออยากได้ยินจากใครบางคนมานานมากแล้ว ทาราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอมาก ไม่มีเหตุผลต้องห่วงใย แต่เขาเห็นเธอ ในขณะที่ราเมศไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำ เมื่อกลับบ้าน เธอล้มตัวลงบนเตียงเหมือนเดิม แต่หัวใจเธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอเริ่มถามตัวเองอย่างจริงจัง ฉันทำอะไรเพื่อเขามาตลอด แล้วเขาเคยทำอะไรเพื่อฉันบ้าง
คืนหนึ่งหลังฝนตก ราเมศกลับถึงบ้าน6 โมงเย็น ห้องเงียบสนิท อาหารเย็นไม่มีวางอยู่บนโต๊ะเหมือนทุกวัน เขาเปิดไฟ เห็นสสินั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานตัวเล็ก ข้างหน้ามีจดหมายแผ่นหนึ่ง เธอเงยหน้าขึ้นมา ยิ้มบางๆ พี่คิดว่าฉันโกรธเพราะเรื่องยาใช่ไหมคะ น้ำเสียงไม่ได้ตำหนิ แต่มันจริงจนแทงใจ ราเมศอึ้ง ไม่มีคำพูด เขาไม่เคยคิดว่าความเงียบของเธอจะหนักหนาได้ขนาดนี้ ไม่ใช่หรอกค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นด้วยซ้ำ มันคือทุกวันที่ฉันร้องขอให้พี่อยู่ตรงนี้ แต่มันไม่มีใครตอบกลับมา เธอพูดด้วยเสียงที่สงบนิ่ง แต่มีรอยเจ็บปวดซ่อนอยู่ สสิหลับตา สูดลมหายใจเข้าก่อนจะพูดต่อ ฉันเคยหวังว่าการอยู่ด้วยกันนานๆ พี่จะเห็น แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเลย เธอลุกขึ้น หยิบกระดาษแผ่นนั้นส่งให้เขา เป็นจดหมายลาออกจากชีวิตที่เธอทุ่มเทเพียงฝ่ายเดียว พี่รักคือการดูแลกัน ไม่ใช่แค่การยอมให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเคยชิน ฉันไม่เสียดายที่เคยรักนะคะ แต่ฉันเสียใจที่ไม่เคยได้รักกลับ เธอเดินออกประตูพร้อมรอยยิ้มที่สวยงามที่สุดในรอบหลายปี เบาสบาย แม้หัวใจจะสั่นไหว ระหว่างเดินออกจากอาคาร เธอเจอบางคนยืนรออยู่ด้วยร่มคันเล็ก ทารา ฝนเกือบตกอีกแล้ว เขาพูดเบาๆ แล้วยื่นร่มให้เธอ สสิมองเขา ยิ้มอ่อนโยน แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะต้องการที่พึ่งแล้ว แต่เป็นเพราะเธอพร้อมแล้วที่จะเลือกเส้นทางที่สว่างกว่า เธอเดินฝ่าหยาดฝนออกมา ไม่ใช่เพราะอยากให้ใครมารับผิดชอบ แต่เพราะเธอตัดสินใจรักตัวเอง เพราะบางครั้งการออกเดินทางจากสิ่งที่คุ้นเคย ก็คือการกลับมาหาความรักที่แท้จริงในหัวใจของเราเอง